เราจะทำคลิปอะไรกันดีเนี่ยมะรืนนี้ก็ต้องส่งแล้วนะ
โอ้เร็วมาก
ยังไม่รู้เลย
อืม
ยังเลือกร้านไม่ได้เลย
อืมร้านโปรดเมนูจานโปรด
แล้วเรา
มีใครมีไอเดียอะไรไหมอ่ะ
แล้วเราจะเอาเมนูอะไร
นั่นน่ะสิ
ปกติเราไปไหนกันบ้างอะ
อืม เราไปตั้งหลายที่
หมูกระทะไหม
เยอะไปหมด
หมูกระทะถ่ายไงวะ
ยากไป
ไม่ไม่ไม่ ชาบู
ชาบู
แพงอ่ะโห
ยากมันแพง
ไม่อยากกินน้ำ
เออไม่ต้องถ่ายบ่อยเออ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เบื่อเส้นแล้วไม่เอาเส้น
อืม
เพิ่งกินไป
เราไปไหนอีกอะ ร้านข้าวถ้าเป็นร้านข้าวอ่ะ
อืม
ร้านข้าวเหรอ
เป็นร้านข้าว
ร้านข้าวร้านเดิม
เอาเป็น เมนูอีสานไหม
อืมอืม
เออ
น่าจะเอาเมนูอะไรเมนูอีสานมีเยอะมากเลยนะ
อีสาน อืม ค่อยคิดแล้วกัน
อืม
หิวแล้วอ่ะคิดไม่ออกเลย
หิวยัง หิวแล้ว โอเค
งั้นไปกินข้าวกันก่อนค่อยมาเนาะ
ป่ะ ไปกินข้าวกัน
ได้
ไปไหนอะ เราจะไปไหนกันอีก
ร้านเดิมแหละ
เออ เออไปร้านเดิมไปไม่ต้องคิดเยอะไป
เดิม
ปะ
ร้านเดิมไป
โอเคกินข้าวก่อน
ลืมโทรศัพท์นะ
ไหนมีอะไรกินดูดิ
สั่งเลย
อืม ข้าวราดหมูทอดข้าวราดหมูทอดชีส ข้าวราดไก่ทอดข้าวขาหมูย่างเหรอ กินอะไรอ่ะ
เอาอะไรอันนี้ครับ
เอา ข้าวราดหมูทอดชีสไข่ข้นพิเศษแล้วกัน
โอเค
เหมือนเดิม
เออเอาเหมือนมันนะ
โอเค
เอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมเมนูเดิม
ไหนวะ
เหมือนเดิม
<laughs> ไหนว่าเหมือนเดิมอ๋อหยอกหยอกหยอก
โอเค แล้วเราจะถ่ายอะไรกันดี ยังไม่ได้ร้านเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันต้องเป็นเมนูโปรดใช่ป่ะ
มันเรือนก็ต้องส่งละ
อืม
เชียร์เมื่อเรือน
ต้องรีบทำแล้ว
มีร้านอะไรในหัวไหม
เออ
อืม ก็มีหลายร้านนะแต่ว่า
เฮ้ยเอาตำ
ไม่รู้จะเอาร้าน
เอาตำกรอบได้กินตำกรอบไหม
เฮ้ยตามกรอบตามกรอบ
โอเคตามกรอบ
เอาตำกรอบ
ของดีของดี
โอเคไปส่ง
อืม
เมนูโปรดของเราพวกเราชอบกินอะไร
นั่นสิ
อืม
กินกันหลายอย่างเลือกไม่ได้นะครับ
อืม
เออ
ไปร้านไหนก็บอกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นี่แหละเมนูยอดฮิต
โอเค
เหมือนเดิม
อืม
งั้นข้าวมาก่อนค่อยคิดต่อ
อืมไปส่งก่อนก็ได้
กินข้าวก่อนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเอาไปส่งกันนะ
หิวอะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้เวลาแล้วตอนนี้หิวมากหิวมาก โอ้ย โอ้ ของดี อื้อหือ
เหมือนสมัยที่เรายังเป็นทำเก็บปืนมา
ได้แล้ว
เออไหนๆก็เป็นร้านประจำเราเป็นจานโปรดเนาะ
งั้นเรามาถ่ายกันเลยไหม
ไม่ต้องส่งไหม
ก็ดีนะ
เออ
งานเยอะอะ
ปุ๊บ
เคไป